สวัสดีเช้านี้ที่แกรนด์แคนยอนชลบุรีนะครับกับช่องรถไฟสายตะวันออก วันนี้มาชมขบวนรถสินค้ากันนะครับผม
บรรยากาศสวยๆนะครับ ได้ยินเสียงขบวนแปดสี่แปดนะครับ ท่าเรือแหลมฉบังไอซีดีลาดกระบังนะครับ การที่ห้าหกศูนย์นะครับ ได้ข่าวว่าได้ไปเฉี่ยวชนคนมานะครับผม ผ่านแกรนด์แคนยอนนะครับได้รู้จักอุลตร้าแมนนะครับผม หนองคายแหลมฉบังนะครับ ขบวนสินค้าที่ห้าหกศูนย์นะครับหนองคายท่าเรือแหลมฉบังนะครับได้รู้จักอุลตร้าแมนนะครับผมผ่านแกรนด์แคนยอนนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ มาอีกขบวนนะครับแปดห้าห้านะครับ ไปแล้วนะครับแปดห้าห้านะครับ ปลายทางท่าเรือแหลมฉบังนะครับมีขบวนรถสินค้ามาอีกแล้วนะครับ โอ้ยวันนี้รถวิ่งเยอะไม่ทราบขบวนแล้วครับผม ไปแล้วขบวนรถสินค้าปลายทางท่าเรือแหลมฉบังนะครับ น่าจะมาจาก ไอ ซี ดี ลาดกระบังนะครับผม ไม่ทราบขบวนนะครับไม่ได้เปิดดูในระบบนะครับผม ไปแล้ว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 ครับ